สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูลียาณานะคะ คุณครูจะมาชวนนักเรียนมาเรียนรู้เนื้อหาหลักภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องมาตราแม่กอกา ก่อนที่นักเรียนจะมารู้จักมาตราแม่กอกานะคะ เรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พร้อมพร้อมพร้อมกันนะคะ
มาตราแม่กอกาหนูหนูจะ
แม่กอกา หนูหนูจ๋ารู้จักไหม
รู้จักไหม ไม่ต้องสะกดไง
สะกดไง
กาลาไก่จำให้ดี
กาลาไก่จำให้ดี
ปูนา
ปูนา
พาไปดู งูลงรูดูสุขี ออกเสียงสระอีสระไอ อีกมากมาย ทุกสระไม่สะกด ต้องจำจด เก่งเหลือหลายตะกร้ากระบะไง รู้จักได้ให้เก่งดี
อ่านะคะนักเรียนเมื่อกี้นักเรียนได้ฟังเพลงแล้วนะคะมาตราแม่กอกาอ่านักเรียนเมื่อฟังแล้วเป็นไงคะนักเรียนมามาตราแม่กอกาทีนี้เรามาดูนะคะว่ามาตราแม่กอกาคืออะไรนะเอานะคะ มาตราแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะประกอบด้วยพยัญชนะต้นบวกกับสระนะคะบางคำอาจจะนะคะอย่างเช่นเอามาดูนะคะคำว่า ใบไม้นะคะลองมาสะกดพร้อมๆกันนะคะ บอไอใบ มอไอไม้ไม่โทไม้อ่านว่าใบไม้เอามาดูคำต่อไปค่ะ คำว่าลำใหญ่นะคะมาสะกดพร้อมๆกันนะคะคำว่าลออำลำ ยอไอใหญ่อ่านว่าลำใหญ่คำต่อไปค่ะ คำว่าผีเสื้อนะคะ ผออีผีสอเอือเสือไม่โทเสื้ออ่านว่าผีเสื้อคำต่อไปค่ะ คำว่ามะลินะคะสะกดพร้อมๆกันค่ะมออะมะลออิลินะคะอ่านว่ามะลิคำต่อไปค่ะ คำว่าตะกร้านะคะมาสะกดพร้อมๆกันค่ะตออะตะ กรออากราไม่โทกล้าอ่านว่าตะกร้าคำต่อไปค่ะ คำว่าป่าไม้นะคะ ปออาปาไม่เอกป่า มอไอไม้ไม่โทไม้อ่านว่าป่าไม้นักเรียนจะสังเกตเลยนะคะว่า ข้างหลังคำว่าไม้จะไม่มีตัวสะกดแสดงว่าอยู่ในมาตราแม่กอกาเอามาดูคำต่อไปค่ะ คำว่าหัวปลี หออัวหัว ปอลออีปลี อ่านว่าหัวปลี คำต่อไปค่ะ คำว่า หมาป่า หอมออาหมา ปออาปาไม่เอกป่า อ่านว่าหมาป่า คำต่อไปค่ะ คำว่าเสือนะคะ เอาสะกดพร้อมๆกันค่ะ สอเอือเสือ คำว่าเสือเก่งมากค่ะนักเรียน มาดูคำต่อไปนะคะ เอาคำว่าหมีนะคะ เอาสะกดพร้อมกันค่ะ หอมออีหมี อ่านว่าหมี เก่งมากค่ะนักเรียน เอามาดูคำต่อไปนะคะ คำว่าม้านะคะ มออามาไม่โทม้า อ่านว่าม้า เก่งมากค่ะ เก่งทุกคนเลยนะคะ เอามาดูคำต่อไปค่ะ คำว่าเท้านะคะ เอาสะกดพร้อมกันค่ะ ทอเอาเทาไม่โทเท้า อ่านว่าเท้า คำต่อไปค่ะ คำว่าจำปานะคะ เอาสะกดพร้อมกันค่ะ จออำจำ ปออาปา อ่านว่าจำปา คำต่อไปค่ะ เก่งทุกคนเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าราตรีนะคะเอาเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เอามาสะกดพร้อมกันค่ะ รออารา ตอรออีตรี อ่านว่าราตรี คำต่อไปนะคะ คำว่าน้ำพุ นออำนำไม่โทน้ำ พออุพุ อ่านว่าน้ำพุ คำต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่ากอบัว เอาสะกดพร้อมกันค่ะ กออกอบออัวบัว อ่านว่ากอบัว เก่งมากค่ะนักเรียน คำต่อไปนะคะ คำว่าหู เอามาสะกดพร้อมกันค่ะ หออูหู อ่านว่าหู คำต่อไปค่ะ คำว่าวัวนะคะ วออัววัว อ่านว่าวัว เก่งค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าตู้ ตออูตูไม่โทตู้ อ่านว่าตู้นะคะ คำต่อไปค่ะ สอเอือเสือไม่โทเสื้อ อ่านว่าเสื้อ คำต่อไปค่ะ คำว่าเก้าอี้ กอเอาเกาไม่โทเก้า ออีอีไม่โทอี้ อ่านว่าเก้าอี้ คำต่อไปนะคะ เอาคำว่ามะเขือนะคะ มอะมะ ขอเอือเขือ อ่านว่ามะเขือ คำต่อไปนะคะ เอาคำว่าขา ขออาขา เก่งมากค่ะนักเรียนนะคะคำต่อไปค่ะ คำว่าเรือนะคะเอาสะกดนะคะรอเอือเรืออ่านว่าเรือเก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าทะเล ทออะทะลอเอเลอ่านว่าทะเล เก่งมากค่ะนักเรียน คำต่อไปนะคะ คำว่าพ่อครัวเอาสะกดนะคะ พออพอไม่เอกพ่อ คอรออัวครัวอ่านว่าพ่อครัว อ่านะคะนักเรียนมาดูคำว่าเนื้อเอาสะกดพร้อมกันนะคะนอเอือเนื้อไม่โทเนื้ออ่านว่าเนื้อ คำต่อไปนะคะ มออือมือนะคะอ่านว่ามืออ่านะคะ คำต่อไปนะคะ เอานะคะคำว่าจำปาดะนะคะจออำจำ บออาปาดออะดะอ่านว่าจำปาดะเก่งทุกคนเลยนะคะ เอามาดูคำสุดท้ายแล้วนะคะ คำว่าไม้มอไอไม้ไม่โทไม้นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะทุกคำจะไม่มีตัวสะกดแสดงว่าคำเหล่านี้อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ เอาทีนี้เรามาทบทวนนะคะเกี่ยวกับ มาตราแม่กอกานะคะ คุณครูมีคำถามนะคะสองคำถามนะคะจะให้นักเรียนตอบเนี่ยเดี๋ยวเรามาตอบพร้อมๆกันนะคะเอาคำถามนะคะนักเรียนฟังดีๆนะคะลูก คำใดบ้างอยู่ในมาตราแม่กอกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำใดบ้างอยู่ในมาตราแม่กอกาคำที่หนึ่งคำว่าเชื่อถือคำที่สองคำว่ากินข้าวคำที่สามคำว่าหน้าที่ อ่านะคะนักนักเรียนเมื่อกี้นักเรียนได้เรียนมาแล้วนะคะว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะมีลักษณะแบบไหนนะคะมีตัวสะกดไหมอ่ะทีนี้ลองดูนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ครูให้เวลาหนึ่งนาทีค่ะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเฉลยพร้อมๆกับคุณครูนะคะคำแรกคำว่าอะไรคะนักเรียน คำว่า เก่งมากค่ะนักเรียนคำแรกคำว่าเชื่อถืออ่านะคะลองสะกดพร้อมกันนะคะชอเอือเชื่อไม่เอกเชื่อถออือถืออ่านว่าเชื่อถือเอาคำที่สองนะคะคำอะไรคะนักเรียนเอามาดูคำที่สองคำว่า หน้าที่เก่งมากค่ะนักเรียนเอาสะกดพร้อมกันค่ะหอนออาหนาไม่โทหน้า ทออีทีไม่เอกที่อ่านว่าหน้าที่อ่าทำไมกินข้าวไม่ใช่คำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะใช่ไหมคะนักเรียนอ่าคุณครูจะบอกนะคะคำว่ากินข้าวคำว่ากินนะคะอยู่ในมาตราแม่กลก็คือมีนอหนูเป็นตัวสะกดแล้วก็คำว่าข้าวก็คือมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะอยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะเก่งมากค่ะนักเรียนตอบได้นะคะเยี่ยมเลยนะคะเอามาดูคำถามนะคะคำคำถามสุดท้ายนะคะนะคะให้นักเรียนตอบนะคะตอบพร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียน คำถามนะคะคำใดไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกาอีกครั้งหนึ่งนะคะคำใดไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกา คำที่หนึ่งคำว่าปีใหม่คำที่สองคำว่าสำลีคำที่สามคำว่าสะพานคำที่สี่คำว่าตะกร้อคำที่ห้าคำว่ากระแต คำที่หกคำว่างดงามคำที่เจ็ดคำว่าจดหมายคำที่แปดคำว่ากระรอกคำที่เก้าคำว่ากาแฟแล้วก็คำสุดท้ายคำว่าระกำ เดี๋ยวครูให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวเราตอบคำถามพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะนักเรียน พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วคำอะไรคะนักเรียนเอาเก่งมากค่ะ คำแรกก็คือคำว่าสะพานนะคะคำแรกนะคะสะพานไม่ใช่ จะมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะอันนี้ไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกาเพราะว่ามีตัวสะกดก็คือนอหนูแล้วก็คำที่สองคำว่าอะไรคะนักเรียนงดงามเก่งมากค่ะ งดงามจะมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะคำว่างดก็มีดอเด็กนะคะเป็นตัวสะกดอันนี้ก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันนะคะ คำที่สามคำว่าจดหมาย จดหมายก็คือมีดอเด็กคำว่าจดนะคะเป็นตัวสะกดแล้วก็หมายก็คือมียอยักษ์นะคะเป็นตัวสะกดแสดงว่าอันนี้ก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันนะคะ เอามาดูคำสุดท้ายคำอะไรเอ่ยนะคะ คำสุดท้ายก็คือคำว่ากระรอกใช่ไหมคะนักเรียนเก่งมากค่ะ นักเรียนจะสังเกตนะคะคำว่ารอกจะมีกอไก่นะคะเป็นตัวสะกดก็คืออยู่ในมาตราแม่กก นะคะนักเรียน เอาทีนี้นะคะ นักเรียน สมมติว่าถ้าเกิดว่าคำไหนนะคะถึงแม้นักเรียน ถ้าเกิดว่าเจอคำนะคะจากป้ายโฆษณาหรือว่าในหนังสืออะไรก็ตาม ถ้านักเรียนดูแล้วคำนั้นนะคะไม่มีตัวสะกดแสดงว่าคำเหล่านั้นจะอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ อ้าวแสดงว่านักเรียนนักเรียนทุกคนคงเข้าใจแล้วนะคะทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะอีกครั้งหนึ่งในหนังสือเรียนนะคะหลักภาษานะคะ นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะมาตราแม่กอกาคุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเอา นะอย่าลืมค่ะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะกับนักเรียนช่วงนี้อยู่ในช่วงของการแพร่โรคระบาดโคโรนานะคะไวรัสโคโรนาเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกครั้งก่อนออกจากบ้านอย่าลืมนะคะสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็อย่าลืมนะคะหลีกเลี่ยงไปที่มีคนเยอะๆนะคะแล้วก็ชวนที่สำคัญที่สุดแล้วก็ชวนนะคะคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆมาออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงปอดแข็งแรงนักเรียนก็จะห่างไกลจากโรคไวรัสโคโรนาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ